ม อ้าว วันนี้แสดงกันในเรื่องลูกหมาสามตัว แล้วก็คนเดินทางอีกคนหนึ่งอ๋อ ร้อนจัง เหนื่อยด้วย เออโอ้ โหต้องจูงหมาต้องสามตัวเดินเล่น รอบโลกนี่มันน่าเบื่อจริงๆนะ โอ้โหโอ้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 สุดแล้ว โอ้ย ไม่มีแรงกระโดด โอ้ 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 ตามมาเจ้าหมา เราไปตักน้ำกินกันดีไหมอ่ะ โอ้ ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ ฉันน่าเบื่อจริงนะ แม่ฉันก็ไม่ยอมให้ฉัน ทำอะไรเลยเออแต่แต่ต้องพาหมามัน เดินทางรอบโลกแบบเนี้ย ไม่ใช่รอบโลกอย่างเดียวอ่ะ ตามมา เอากัดมันเลย วันนี้เราอยากได้แกะนี่ อยากได้แม่เราอยากได้ขนแกะรีบวิ่งไปกัดเลยลุมเลย เออ นั่นแหละ กูได้ขนแกะมาแล้วเว้ย กูรอ ไปเอามาอีกหนึ่งขนอ่ะ เอากระดูกไหมอ่ะ ไม่เอากันเหรอ น่าเบื่อจังเนาะ ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เราต้องเก็บของใส่กระเป๋าก่อนนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีของอะไรเลย ไปกันดีกว่า เราไปฆ่าเจ้านั่นต่อกันดีกว่า ไปเร็ว ฆ่ามัน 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 เรามีที่นอนแล้ว เรารอดแล้วนะน้องหมา เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอเอาเชือกก่อน สงสัยเชือกขาดอะ ตามมาเร็ว ตามมา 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 โอ้ย ชีวิตฉัน เจอแต่หมา ต้องไป ถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วค่อยนอนสินะ โย วันนี้ต้องขึ้นให้ได้ กูล็อก เอ้ย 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 ยอ กูต้องขึ้นไปให้ได้ เฮ้ย ทำไมกูติด โอ้โห อึ๊บ เอ้ย ยอ เฮ้ย โอ้ เจ้าเป็นคนที่ฉลาดมาก งั้นเราขึ้นไปทางนี้กันดีกว่านะ เรามาพิชิตเทือกเขาเอเวอเรสต์ได้แล้ว เทือกเขาที่สูงที่สุด เอาล่ะ โอ้ เราจะจบกันที่นี่สินะ เย้ บาบู ตึ๊ด